สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคนและผู้ปกครองโรงเรียนชุมชนวัดราชบำรุงนะคะ ดิฉันคุณครูวิภาสารสุขนะคะ เรียกสั้นๆว่าคุณครูวินะคะ ซึ่งคุณครูวิเนี่ยจะสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นะคะ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีแล้วนะคะว่าในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นี้ เราจะมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยให้นักเรียนนะคะติดตามข่าวสารและคลิปวิดีโอการสอนของคุณครูนะคะ ได้ที่ช่องทางไลน์กลุ่มของผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ไลน์กลุ่มการส่งงานของแต่ละสายชั้นได้เลยค่ะ
ก่อนจากกันนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเตรียมสมุดมา1เล่ม แล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่วิชาและคุณครูผู้สอนนะคะ ดังที่ครู ยกตัวอย่างมาข้างต้นได้เลยค่ะ ขอเป็นสมุดเล่มบางนะคะ เขียนทั้ง ด้านหน้าของสมุดนะคะ แล้วก็เปิดไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ แล้วก็เขียนลงไปให้เรียบร้อยด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ แล้วก็พร้อมกับตกแต่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนเรียนออนไลน์ by คุณครูวินะคะสำหรับชั่วโมงที่1นะคะ ในเรื่องของการปรับตัวของพืชนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวของพืชชนิดต่างๆ นั่นเอง แล้วเรามาเรียนกันค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็จะต้องมาทราบแล้วกันค่ะว่าการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะ มันมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ซึ่งการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตก็คือกลไกทางชีวภาพนะคะ ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่ทำการปรับเปลี่ยนลักษณะโครงสร้างทางกายภาพ สรีรวิทยา รวมถึงพฤติกรรมบางประการนะคะ เพื่อให้เหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมนะคะ และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ในระบบนิเวศนั่นเองนะคะ ซึ่งการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะ จะกล่าวถึงนะคะ ทั้งพืชและสัตว์ค่ะ ต่อไปค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงโครงสร้างของพืชนะคะ ที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นะคะ นั่นก็คือ อย่างแรกเลยค่ะ เป็นผัก ตบชวานะคะ นักเรียนที่อยู่ใกล้คลองน้ำจืดนะคะ เราก็จะเห็นว่าผักตบชวาเนี่ยนะคะ มักจะขึ้นในน้ำนะคะทำไมถึงชอบขึ้นในน้ำนะคะ ซึ่ง ผักตบชวาตัวนี้นะคะ จะมีโคนก้านพองออกนะคะ ภายในโพรงเนี่ยจะมีโพรงอากาศมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีลำต้นที่เบามากๆนะคะ ดังนั้นผักตบ ชวาของเรานะคะ ก็จะลอยน้ำได้ดีค่ะ จะไม่มีการจมเลยค่ะ แบบนี้ก็เป็นการปรับตัวของพืชนั่นเอง เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้นั่นเองค่ะ พืชที่2นะคะก็คือต้นกระบองเพชรนั่นเองนะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าต้นกระบองเพชรถ้าเราสังเกตดีๆจะมีหนามนะคะ ต้นกระบองเพชรจะไม่มีใบเลยค่ะทำไมถึงไม่มีใบ นะคะ เพราะว่าต้นกระบองเพชรนะคะจะเปลี่ยนใบเป็นหนามนะคะ ในที่นี้ก็เพื่ออะไร ก็เพื่อลดการคายน้ำนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อมีการลดการคายน้ำนะคะ มันก็มักจะขึ้นตามทะเลทรายนะคะ แล้วก็จะมีลำต้นที่อวบนะคะ แล้วก็เพื่อในการกักเก็บน้ำนั่นเองค่ะ ส่วนรากของมันนะคะ ก็จะมีรากแผ่กระจายไปไกลเพื่อดูดซึมน้ำได้มากนั่นเองค่ะ ต้นต่อมาค่ะก็จะเป็นต้นโกงกางนะคะ มักขึ้นตามป่าชายเลนเนี่ยใครที่อยู่ตรงน้ำเค็มนะคะ เราก็จะเห็นว่าต้นโกงกางของเราเนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยค่ะ และแถบท้องถิ่นของเราก็จะมีต้น โกงกางให้นักเรียนได้เห็นตลอดเลยค่ะ ทีนี้ต้นโกงกางตัวนี้นะคะ ก็จะขึ้นตามป่าชายเลนนะคะ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะมีรากค้ำจุนนะคะ ในที่นี้เพื่ออะไรก็เพื่อป้องกันไม่ให้ลำต้นเนี่ยโค่นล้มได้ง่ายนั่นเองค่ะ เวลาที่มีน้ำทะเลซัดเข้าชายฝั่งนะคะ มันก็ต้องมีรากค้ำจุนที่ แข็งแรงมาก แล้วก็มีรากเยอะด้วยค่ะ และพืชต่อมานะคะก็จะเป็นบัวนั่นเอง บัวในที่นี้ก็เป็นพืชน้ำเหมือนกันนะคะ ซึ่งพืชน้ำนะคะก็จะเจริญเติบโตได้ดีในดินเหนียวนะคะ ก็จะมีน้ำท่วมตลอดเวลา ดังนั้นบัวก็จะมีการปรับตัวโดยมีลำต้นนะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นโพรงอากาศนะคะ เพื่ออะไรก็เพื่อให้ลำต้นเนี่ยมีลักษณะเบานะคะ แล้วก็ลอยน้ำได้นะคะ คล้ายๆกับผักต้นผักตบชวาค่ะ สำหรับในคาบนี้นะคะ คุณครูวีก็มีเรื่องที่จะให้ความรู้นักเรียนเพียงเท่านี้นะคะสำหรับกิจกรรมที่1นะคะ ในเรื่องของการปรับตัวของพืชนะคะ ครูก็จะให้งานนักเรียนนะคะ เป็นงานแรกนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ กับคุณครูวิภานะคะสำหรับคำชี้แจงนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างพืชที่มีอยู่ในท้องถิ่นของนักเรียนนะคะ ว่ามีการปรับตัวอย่างไรบ้าง อย่างเช่นที่ครูยกตัวอย่างไปนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างอันแรกของครูก็จะมีบัวนะคะ บัวจะมีลำต้นเป็นโพรงอากาศนะคะ เพื่อให้ลำต้นเบาและลอยน้ำได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นในคาบนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างมา 3 ตัวอย่างนะคะ เป็นพืชที่มีอยู่ในท้องถิ่นหรือพืชที่นักเรียนรู้จักก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้คาบนี้ครูวิมีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ